ถ้าคนจะ service รถเนี่ย
ครับ
ไปศูนย์กับไปร้านเนี่ย จุดเด่นจุดด้อยของเราเรามองยังไงพี่
มันไม่ใช่แค่ทำได้หรือทำไม่ได้ไม่ได้นะ มันมีทำได้หนึ่งทำไม่ได้หนึ่งทำไม่ได้ มันก็แยกออกออกอีกได้แบบไม่ได้เฉยๆ
อ่า
กับได้ที่แม่งเสียเพิ่ม
อ่า นี้อยู่กันที่ร้านอะไรครับพี่ชื่อร้านอะไรครับพี่
เอ่อเรียก RLG ก็ได้ครับ
RLG นะครับ
ใช่จริงๆมันย่อมาจาก Life Life Garage นะครับ
อ๋อ
สมัยก่อนตอนคิดผมก็ไม่คิดว่ามันจะคนเขาจะออกเสียงยากกันเนี่ยนะก็ไม่คิดน้อยไปหน่อย ก็เลยเรียกเป็น RLG แหละง่ายดีครับ
ครับพี่ชื่อพี่อะไรเอ่ยแนะนำตัวหน่อยครับ
เออชื่อเอกครับผม
ตอนนี้พี่เปิดร้านเปิดร้านเนี้ยครับทำไมถึงเปิดร้านที่ทำเกี่ยวกับ Royal Enfield อย่างเงี้ยครับ
อืมพูดไปมันก็เอาแบบสั้นๆกันแล้วกันคือสมัยก่อนนะครับผมอะขับ อาร์ อี มาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยสมัยก่อนคือผมขับตัวเอ่อตัวห้าร้อยมาก่อนใช่ป่ะ
ครับ
พอช่วงแบบเอ่อจะบอกไงเดียที่เขาเพิ่งมาเปิดที่มันยังมีทองหล่ออยู่แค่ที่เดียวอะครับ
อ่าครับ
โอเคผมก็ผมก็ไม่ใช่ล็อตแรกหรอกเป็นล็อตถัดมาก็พอเวลาไปศูนย์ทีครับทุกคนก็ไปศูนย์ที่ทองหล่อหมดใช่ไหมครับรู้สึกว่ามันใช้เวลานาน
ครับ อืม
มันก็คือจากจากหน้าคือผมก็เลยแบบเฮ้ยอะไรที่เราทำเองได้เราควรจะเริ่มทำไหมเออคิดว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยเรามีห้าร้อยซีซีแล้วเนี่ยควรจะต้องเดินทางแล้วนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมขับแต่แบบรถร้อยซีซีร้อยยี่สิบห้าครับก็เวลาไปไหนก็ก็เอออย่าบอกเลยครับบอกว่าไม่เคยไปไหนด้วยรถเล็กเลยดีกว่าพอมีห้าร้อยซีซีเนี่ยผมก็เลยอยากจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราออกทริปกันดีกว่า
อืม อืม
คุยกับแฟนนะครับว่าเออมีรถใหญ่แล้วเดี๋ยวเดินทางกันแต่ว่าคราวนี้ครับถ้ามันไปเสียกลางทางเราจะทำไง
อืม
ผมก็เลยแบบเออเริ่มทำอะไรแบบเล็กๆน้อยๆก่อนเช่นแบบเปลี่ยนสายคลัตช์เอ่อดูสายคันเร่งตั้งโซ่อะไรพวกพวกนี้ครับ
งั้นแสดงว่าก่อนหน้านี้พี่ก็ไม่ได้เป็นช่างมาก่อน
ไม่ได้เป็นช่างครับไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับช่างเลย
เราใช้เวลานานไหมพี่กับการศึกษาพวก mechanic ต่างๆพวกการซ่อมบำรุงต่างๆอะไร
อืมเอ่อเบื้องต้นที่ง่ายๆครับเราไม่จำเป็นต้องต้องรู้ลึกนะครับแต่ว่าณจุดจุดหนึ่งครับผมทำอันนี้ส่วนตัวผมนะผมทำแล้วรู้รู้สึกว่าเอ้ยมันมันเป็นงานที่เราชอบคือเออผมจะพูดแบบนี้ครับผมเวลาทำรถใช่ป่ะ
ครับ ครับ
ผมก็จะเริ่มสมมติว่าผมเริ่มสิบโมงใช่ไหมผมจะมารู้สึกตัวอีกทีอ่ะสี่โมงเย็นได้เลยโดยที่เราไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยหรือว่ามันอะไรอ่ะผมว่าเออนี่แหละมันน่าจะมันน่าจะเป็นอาชีพที่
ครับ
เออน่าจะเป็นงานที่เราชอบ
อืม
ดีกว่า หลังจากนั้นผมก็ไปต่อยอดครับ อยากอยากอยากจะรู้อะไรที่มันลึกขึ้นก็ไปโรงเรียน
อืม
อืมก็
ก็ ครับ
โรงเรียนเสร็จปุ๊บคราวนี้ก็เริ่มทำอะไรแบบที่มันลึกขึ้นครับ
ก็คือกลายเป็นว่าทำในสิ่งที่เราชอบเราก็สนุกกับมันด้วย
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม แล้วมันเริ่มต้นยังไงพี่จากการทำรถตัวเองจนมาเปิดเป็นร้านอย่างเงี้ยครับ
สมัยก่อนนะครับ มันมีกลุ่ม Royal Enfield นนทบุรีนะ ซึ่งกลุ่มนั้นน่ะตอนเนี้ย
อ๋อ
มันเหมือนแบบกลุ่มเอาไว้คุยเล่นทั่วไปแล้วอะครับ
ครับ
สมัยก่อนเขาก็มีแต่คลาสสิกใช่ไหมครับ
อ่า
เอ่อผมก็อยู่ในกลุ่มนั่นแหละ แล้วก็ทำไปทำมาเขาก็แบบเห็นว่าผมทำได้เขาก็เริ่มมาให้ผมทำใช่ป่ะ
ครับ
หลังจากนั้นผมก็สร้างเพจครับ พอสร้างเพจไปก็โพสต์นู่นโพสต์นี่ไปก็มีคนมาติดตามเรื่อยๆก็มีลูกค้าเข้ามา
อืม
เรื่อย
แล้วรถรถที่เข้ามาส่วนใหญ่อ่ะผมเห็นพี่อยู่ในกลุ่มฮิมาลายันเนาะแบบโพสต์
ๆครับ
service ฮิมาลายันเยอะมากหลายหลายเคสหลายแบบหลายอาการมากเลย
อือฮึ
พี่พี่ฮิมาลายันอย่างเดียวเลยไหมหรือว่าทุกรุ่นตอนเนี้ย
จริงๆทำ Royal Enfield แทบจะครบทุกรุ่นครับ
ครับ
แต่ว่าที่น้อยกว่าชาวบ้านเลยก็คือรุ่น สามห้าศูนย์ ที่เพิ่งออกมาใหม่
อืม
ครับผม
แล้วอย่างเงี้ยพี่มองมองในมุมว่า ถ้าคนจะ service รถเนี่ย
ครับ
ไปศูนย์กับไปร้านเนี่ย จุดเด่นจุดด้อยของเราถ้าเทียบกับศูนย์เนี่ย
ไปศูนย์ก็จะได้คุณภาพแบบศูนย์นะ คือเรื่องนี้จะต้องต้องต้องชั่งใจตัวตัว
ครับ
ผู้ใช้รถเองด้วย ศูนย์เขาก็ได้การรับประกันศูนย์ นะครับ ได้คุณภาพแบบแบบแบบที่ศูนย์ทำให้มี checklist มีอะไรตามตามนั้นแหละ แต่ว่ามาทำที่ผมอ่ะผมก็จะดูแลเอ่อยังไงอ่ะ
ครับ
ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะเวลานั้นนะครับคือณวันนี้ทักษะผมเท่านี้ใช่ป่ะ
ครับ ครับ
ในอีก สองปีถัดไปมันอาจจะเยอะขึ้นก็ได้ ผมก็จะทำได้ดีมากกว่าเดิมอ่ะ
ครับ
เราครับ
อ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆพี่อย่างผมวันเนี้ยผมมา service รถกับพี่เนาะ
ครับ
ถามว่าทำไมผมไม่ไปตั้งวาล์วที่ศูนย์
ครับ
ผมมองว่าบางอย่างร้านข้างนอกก็คุณภาพไม่ได้ต่างจากศูนย์
ครับ
ดูจากเนื่องจากประสบการณ์ของเขาหรือแบบสิ่งที่เขาได้เจอมาจากการใช้เองเนี่ยครับมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าศูนย์ทุกครั้งไปอ่าอาจจะเป็น
อือฮึ
service ข้างนอกผมว่าร้านร้านข้างนอกก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่ใช้รถ Royal Enfield ได้ดีเหมือนกัน
มองคิดแบบนั้นก็ได้ครับ
อืม แล้วอย่างเงี้ยพี่ เวลาพี่เนี่ยพี่เปิดร้านในหมู่บ้านเนี้ย
ครับ
นอกจากในเพจในเพจที่พี่ลงเงี้ยพี่หาลูกค้ายังไงครับมีคนเข้ามารู้จักพี่ได้ยังไง
ส่วนมากเอ่อก็เริ่มจากจากเพจก่อนเนี่ยแหละครับ แล้วสุดท้ายเขาก็ไปพูดกันต่อเอง
ครับ อ๋อ
ครับ
พูดกันต่อเองใช่ไหม
ครับ
เคยเคยมีแบบว่าเคสที่แบบลูกค้าซ่อมเองแล้วไม่จบแล้วมาจบที่พี่ไหม
อืมผมจะคุย scope งานคร่าวๆก่อนครับ เพราะว่าตัวผมเองอ่ะผมอย่างอย่างที่พูดไป ก่อนนะครับ ว่าผมอ่ะไม่ได้รับงานลักษณะที่เป็น repair
ครับ
ผมจะรับงาน maintenance ก็คือ งานอะไรที่มันแบบจบได้ในวันผมจะคุย scope ก่อนว่าเออมันเป็นสเกลนี้นะเออแบบนี้แบบนี้นะ ลองดูหนึ่งสองสามก่อนไหม ถ้าเกิดว่าเออลูกค้าดูเองแล้วเนี่ยมันมัน มันได้ลูกค้าทำเองก็ได้ครับ แต่ว่าถ้ามาให้ผมดูก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้ามันเป็นเยอะมากๆ ผมก็จะแนะนำให้เข้าศูนย์มากกว่า
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาสมมติอย่างฮิมาลายันเงี้ยพี่ที่เขามา service กับพี่เขาทำอะไรบ้างอะ
ครับ งานซ่อมบำรุงทั่วไปครับ เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเอ่อเปลี่ยนลูกปืนคอ
ปืนคอ
งานภายนอกครับเกือบเกือบจะทั้งหมดน้ำมันโช้คอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าที่ไม่ได้
อ่าลูกปืนคอ อ๋อ
งานภายนอกที่ไม่ได้รับเลยนะครับ ก็คืองานไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ดัดแปลงตัดต่อติดตั้งอะไรที่มันเป็นไฟฟ้าเพิ่มอะครับ
อืม
พวกนี้ผมไม่ได้รับทำ
พี่มองพี่มองยังไงบ้างพี่ตั้งแต่พี่พี่จับพิมเอ่อจับ Royal Enfield ตั้งแต่ยุคแรกๆเนาะของประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ
จนถึงทุกวันเนี้ยมันก็หลายปีแล้วเนาะพี่มองการพัฒนาเรื่องของวัสดุหรืออะไรชิ้นส่วนของเขายังไงบ้างครับ
ใช่ โอ้มีการพัฒนาเยอะแยะครับ อย่าง แค่ คลาสสิกนะ
ครับ
สมัยที่ผมออกคลาสสิก ตอนนั้นอ่ะผมก็จำไม่ได้ปีหนึ่งหกมั้ง
ครับ
ถ้าผิดพลาดต้องขออภัย นะครับ มันนานแล้ว เออแค่แบบล็อตถัดๆมาสักปีสองปีครับ พวก part บาง part นะครับ การประกอบเบาะอะไรพวกเนี้ย ตัว spacer เบาะเขาก็ให้ของที่มีคุณภาพดีกว่ารุ่นที่ผมออกมาแล้วอ่ะ อย่าง สายน้ำมันที่เข้าปั๊มติ๊กอ่ะ
ครับ
นึกออกไหมครับ อย่างอย่างฮีมาลายันจะเป็นกิฟต์ใช่ป่ะ
อ่าครับ
อ่า รุ่นผมใช้ไขควงไขอ่ะ
โอ้
เป็นแคมรัดแล้วเอาไขควงไขอ่ะใช่ใช่
เหมือนโบราณ โอ้
โอ้มีการพัฒนาครับ คือถ้า มองเป็นกราฟก็เป็นกราฟที่เป็นขึ้นอ่ะ ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น
งั้นงั้นอย่างนี้ก็พอจะให้แบบ ข้อมูลได้ประมาณว่าคนที่จะซื้อ Royal Enfield ในยุคเนี้ย
ครับ
ถือว่าเขาพัฒนาขึ้นแล้วแล้วเขาตอบโจทย์มากกว่าสมัยก่อนถูกไหมครับ
รถยุคนี้ดีกว่ารถยุคเก่าเยอะนะครับ
อืม
ด้วยด้วยคุณภาพนะ แค่ตัวอินเตอร์เนี่ยรถผลิตใหม่ใหม่ก็มีอะไรที่ที่ที่ผมคิดว่ามันดีขึ้นแล้วอ่ะ
อืม
ตัวน็อตที่เลือกใช้การเดินเก็บสายไฟอะไรพวกนี้ผมว่ามันดีขึ้นกว่าคันผมด้วยซ้ำ
ครับ เอ่อผมอยากให้พี่ให้ความเห็นนิดนึงสำหรับคนที่แบบมีรถของตัวเองเนี้ยเราเราอยาก
ครับ
service เอง
ครับ
อะไรที่ service เองได้อะไรที่ไม่ควร service เอง
อืม
อย่างเงี้ยครับพี่
มันก็พูดยากนะครับ เพราะว่า skill ทักษะการทำรถแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าให้พูดนะ
ครับ
แบบผมอ่ะ
ครับ
คนที่ไม่เป็นเลยนะครับ หนึ่งเลยควร ดูแลสายคลัตช์เป็น ตั้งคลัตช์เป็น
ครับ
ตั้งโซ่เป็น
อืม
ปรับตั้งคันเร่งเป็น อะไรพวกเนี้ยสามอย่างเนี้ยพอ
อ่า อืม
ครับ แล้วก็พวกแบบยางนงยางในอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปคิดมากครับ ก็พกยางในไปเวลาออกทริปนะอย่างผมเองอ่ะ
ครับ
เวลาลูกค้ามาก็ชอบถามผมว่า เออเป็นช่างก็สบายสิครับ ออกทริปก็ไม่ต้องกลัวเลย ก็จริงๆแล้วผมก็เหมือนลูกค้าทั่วไปแหละใครจะไปเอาเครื่องมือไปหมดใช่ป่ะ
ครับ
ใครจะไปพกเอาแบบ
ใช่
part อะไรโน่นนี่นั่นติดตัวไปอะไรเงี้ย
ครับ
อืมผมก็ใช้ skill ปากครับ สมมติว่าถ้ารถผมเสีย ผมก็ให้ชาวบ้านแถวนั้นอ่ะ แบบเออรบกวนหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจ้างเออยกรถไปศูนย์หน่อยอะไรเงี้ย
อืม
หรือว่ายางรั่วก็ลองดูว่าแถวนั้นเขามีร้านไหมแต่ว่าที่เราควรจะทำเป็นอ่ะ
ครับ
เราควรจะไกด์เขาได้ว่ามันควรจะต้องถอดอะไรแบบไหนมากกว่า ค ครับ
มีมีพี่ในกลุ่มผมนะครับเขาบอกว่าอะไรที่ที่เราทำไม่ได้เนี่ยมันไม่มีคำว่าแพง อันนี้พี่เห็นคิดเห็นยังไงบ้างพี่
อ่า อืมมันก็เป็นราคาที่ที่มันเป็นค่าประสบการณ์ไหมครับใช่ป่ะ
ครับ
มองแบบนั้นไหม
ครับผมก็มองมองเหมือนกันว่าอะไรที่ที่เราต้องจ่ายให้ให้ช่างทำอ่ะคือนั่นคือเราทำไม่ได้แต่ช่างเขามีประสบการณ์ที่เขาทำได้ถูกไหมฮะ
อืม มันไม่ใช่แค่ทำได้หรือทำไม่ได้ไม่ได้นะมันมีทำได้หนึ่งทำไม่ได้หนึ่งทำไม่ได้ มันก็แยกออกออกอีกได้แบบไม่ได้เฉยๆ
อ่า
กับได้ที่แม่งเสียเพิ่ม
อ่า
เออมันมีอย่างนี้ด้วย
ต้องระวัง
ใช่ครับ
แล้วในในอนาคตพี่มองวางแผนร้านยังไงบ้างพี่
ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นนะครับคือก็แค่นี้ก็ก็พอแล้ว
ก็ไม่ทันแล้วไม่
ใช่มัน มันไม่เชิงว่ามันไม่ทันหรอกครับตัวผมเองอะผมไม่ได้แบบว่า มีภาระรายจ่ายอะไรเยอะ
ครับอ๋อ
อืมผมก็อาจจะทำไปไปเท่านี้แหละเพราะว่าถ้ามันเลี้ยงชีพได้มันก็โอเคแหละแต่ว่าต่อต่อไปครับถ้าผมแบบไปเจออาชีพอื่นที่มันโอเคกว่าผมก็อาจจะทำอาชีพอื่นด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดคนคนที่เขาอยากจะเข้ามา service กับพี่อะเขาจะต้องทำยังไงบ้างพี่
ครับ ก็ทักมาในเพจร้านได้เลยครับ
ครับในเพจร้านเดี๋ยวเราขึ้นเพจร้านให้ก็คือนัดเวลาก่อนก่อนที่จะเข้ามาเนาะ
ครับผม นัดกันก่อนจะดีกว่าครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับวันที่ไม่มีลูกค้าบางทีผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับ
ใช่ อ๋อ
ถ้าเกิด walk in เข้ามาเลยเดี๋ยวมันจะเก้อหรือว่าผมออกไปซื้ออะไรอะไรเงี้ยมาก็เก้อ
ครับ
มันจะเสียเวลาครับ
อืม โอเคครับอยากอยากฝากอะไรถึงคนที่ใช้ Royal Enfield ไหมพี่
เอาเป็นฝากฝากถึงผู้ใช้รถดีกว่าครับก็คือเอ่อ Royal Enfield มันก็เป็นรถที่ดีครับแต่ว่าเราอาจจะต้อง เอ่อดูแลเบื้องต้นได้นะครับ
ครับ
เช่นแบบอย่างที่ผมแจ้งนะครับก็คือสายก๊าซสายคันเร่งตั้งโซ่อะไรพวกเนี้ยควรทำให้เป็นแล้วก็อย่าอย่า อย่าใช้รถเกินสมรรถนะครับเพราะว่าถ้าใช้เกินสมรรถนะมันก็จะมีปัญหาอย่างอื่นตามมา
ครับ
หลายหลายอย่างครับ
ส่วนส่วนผมผมก็จะฝากนิดนึงว่าคนใช้ Royal Enfield อ่ะถ้า service ผมแนะนำให้ service กับร้านที่เขาทำ Royal Enfield อยู่แล้ว
ครับ
เนาะเพราะว่าอย่างเมื่อกี้เอาง่ายเหมือนพี่เขาถอดคันเนี้ยครับเขาก็ใช้เวลาประมาณ สองสาม นาทีก็คือสภาพนี้แล้ว นะครับก็ มันจะมีความเชี่ยวชาญความชำนาญเฉพาะทางของเขาเหมือนเหมือนหมอเฉพาะโรคเนาะเหมือนหมอเฉพาะโรค
ครับ อืมอืมอืม ครับ
โอเคครับทีนี้วันนี้ก็ขอบคุณพี่เอกมากนะครับผมก็ถ้ายังไงใครกำลังหาร้านหรือว่า
ครับผม
ที่ service เนาะใกล้ๆบ้านอยู่แถวแถบนนทบุรีอะไรเงี้ยครับก็ ก็มาได้อยู่อยู่แถวไหนพี่แจ้งนิดนึงละแวกไหนครับละแวกไหน
ครับผม เออ ปากเกร็ดนนทบุรีอะครับอยู่หมู่บ้านลานทองครับ
ปากเกร็ดนนทบุรี วัดลานทองนะครับก็ถ้าใครจะเข้ามาก็ทักหาพี่เขาก่อนนะครับ
ครับ ครับ
โอเคครับขอบคุณพี่เอกมากครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับผม